สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่
ค่ะ
สวัสดีครับบอลสวัสดีผู้ฟังครับ
ะ
ค่ะ
ค่ะ โอเคทางผู้บริหารได้ยินบอลกับพี่มนต์ชัดเจนนะคะ
ครับ ครับชัดเจนครับ
โอเคค่ะอันดับแรกเดี๋ยวขออนุญาตให้แนะนำก่อนว่า
ค่ะ อืม
MVP เราประกอบธุรกิจอะไรบ้างคะ
อืม อืม
ก็อันที่จริงแล้วเนี่ยเป็นคนจัดงานเมื่ออดีตนะครับก่อนโควิดเนี่ยเราเป็นอาชีพจัดงานพวกงาน
ค่ะ
mass participation พวกงานวิ่งงาน Mobile Expo งานคนเยอะๆอะนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ฟู่ฟ้าเลยเพราะช่วงนั้นก็คือคักนะครับจน
ค่ะ
ค่ะ
กระทั่งมาเจอโควิดล็อกดาวน์
อืม อืม
ก็เหงาไปประมาณ
<chuckles>
สักปีหนึ่งแล้วเราก็มาทำเรื่องคริปโตบล็อกเชน
ค่ะ
ก็กลับมาได้เพราะว่าก็สร้างรายได้เป็นเรื่องเป็นราวอยู่นะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยโควิดเริ่มหายนะครับ
ค่ะ
เราก็กลับมาพวกงานเก่าๆที่เราหยุดไปประมาณ2ปีช่วงโควิดเนี่ยเริ่มทยอยกลับมาแล้ว
ค่ะ
เรามีการจัดงาน
ค่ะ
Mobile Expo พวกงานวิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับงาน Crypto Expo เนี่ยก็เริ่มกลับมาจัดนะครับโดยเฉพาะ
ค่ะ
Mobile Expo เนี่ยค่อนข้างจะเป็นที่รอคอยของหลายคนเพราะว่าก็เมื่ออดีตก็เป็นงานที่หลายคนรอคอยในวงการมือถือนะครับแล้วก็ประกอบกับว่าศูนย์สิริกิติ์เนี่ยจะกลับมาแล้วเดือนตุลานี้นะครับแล้วก็ใช้งานเราเนี่ยเป็นงานต้นๆในการเปิดศูนย์นะครับวันที่
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
6-9 ตุลาครับ
อืม
เรื่องสายบล็อกเชนคริปโตนะครับ
ค่ะ
อืม
เมื่อก่อนนั้นตอนช่วงปีที่แล้วนะครับเรามี MVP Coin ก็ค่อนข้างเป็นที่ต้องการอยู่ในวงการคริปโตครับ
ค่ะ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรื่องงานเดี๋ยวเรามาคุยกันนะงานเดิม ทีนี้
อืม
งานใหม่หน่อย เห็นว่าวันนี้มีการจับมือกับซุปเปอร์ริชสีส้มทำ
ค่ะ
voucher ดิจิตอลนี่คืออะไรยังไงคะ
เมื่อกี้ที่เรียนให้ทราบเรามีความเชี่ยวชาญต้องนับว่าเชี่ยวชาญพอสมควรเพราะเราก็อยู่ในนั้นปีกว่าในวงการบล็อกเชนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทำเรื่องท่องเที่ยวนะครับเราทำ MVP Coin ซึ่งใช้ Ecosystem ของบริษัท Envision เนี่ยมาออกเป็นเหรียญนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขายไปคราวนี้
อืม
เรามีเรื่องนี้แล้วปรากฏว่าเราก็ค้นพบว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ประมาณคนเล่นเหรียญจริงๆอ่ะมีน้อยหมายถึงคนที่ในตลาดท่องเที่ยวทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ประมาณแค่
ค่ะ
10% อีก 90% เนี่ยสนใจนะครับแต่ว่าไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
wallet ไม่รู้เรื่องบล็อกเชนอะไรเงี้ยเลย
อืม
อืม
ค่ะค่ะ
แล้วก็รู้สึกมันยากที่จะเข้าถึง แล้วตอนนั้นเนี่ยมันก็ยังอึมครึมอยู่นะครับจนกระทั่งเราพบว่าโอเคถ้างั้นเราเปลี่ยนรูปแบบ
อืม
เป็น mass adoption ของวงการเนี้ยเรื่องท่องเที่ยวและบล็อกเชนเนี่ย
ค่ะ
มาจับมือกับ Super Rich ที่เป็นเคาน์เตอร์ข้างหน้านะครับเยอะหลายๆท่านเห็นแล้วมีหลายสาขานะครับตามห้าง
ค่ะ
ค่ะ
ก็มี
ใช่
อืม
โอเค
ค่ะ
ครับวันนี้เนี่ยเป็นแถลงความร่วมมือของMVP และ Super Rich ในการที่จะ ทำโปรเจกต์นี้แล้วก็
ค่ะ
บอกกับพวกนักผู้ประกอบการการท่องเที่ยวทุกคนว่า ถ้าสนใจมาเนี่ย มาจอยกันในรูปแบบนี้ได้นะเอา digital voucher ของแต่ละคนที่เป็นคูปองโรงแรมร้านอาหารเนี่ยมา
ค่ะ
ฝากพวกเราขายได้นะครับ
อืม
อ๋อ
คือจริงๆพื้นฐานอันนี้ครับบัตรแข็งใบนี้มันคือ
ค่ะ
wallet แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมันก็คือบล็อกเชนคือคนซื้อไม่ต้องรู้ว่าคืออะไรแต่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ว่าเราใช้ สิทธิอรรถประโยชน์ของความเป็นบล็อกเชนเนี่ยมาเกิดประโยชน์ก็คือการที่มันเปลี่ยนมือได้ง่าย
อืม
ตรวจสอบได้ง่ายว่ามันเป็นคูปองจริงไหม
ค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกสุดเนี่ยครับมีควรจะทำก็คือเอาคูปองสมมติบอลไปซื้อเซนทารามาที่มันเป็นแพ็คปึ้งๆอะนะครับ
ค่ะใช่
ค่ะค่ะ
แล้วเราอยากจะไปขาย
อ่า
อืม
ก็ไม่รู้จะไปขายยังไงเพราะว่ามันก็ จะไปสแกนลงเว็บก็ไม่รู้ว่าของจริงของปลอมอะไรเงี้ยนะครับ
อืมอืม
จะเป็น NFT ก็คนก็งงว่าจะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ซื้ออะไรยังไงอะไรเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่พอเป็นบัตรแข็งเนี่ยก็แค่เดินไปที่ซูเปอร์ริช
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็โอเคบอกเอาอันนี้ ก็เสร็จแล้วครับแล้วเวลาจะขายต่อก็บอกให้เพื่อนไปเจอซูเปอร์ริชแล้วก็คือโอนกันปกติเนี่ยเหมือนจริงๆเขาไม่ต้องรู้อะไรเขาแค่บอกโอเคโอนอันนี้ให้เพื่อนก็เสร็จแล้วครับ
อืม
อ๋อแค่นี้เอง
อืม
แต่ต้องเอาบัตรแข็งไปนะ
เหรอ
ค่ะค่ะใช่ก็เอาเออ
ใช่ใช่คือพูดง่ายๆทำเหมือนเป็น เดินไปเจอกันแล้วเพราะว่าตอนนี้โควิดมันเริ่มซาแล้วนะฮะเรื่องนี้มันเกิด
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ได้
ค่ะ
คือมันไม่ใช่คริปโตแล้วมัน beyond ไปกว่าเป็นก็คือใช้อรรถประโยชน์ของบล็อกเชนมาซึ่งคนซื้อรู้เขาว่าเป็นบัตรแข็งเฉยๆในนั้นมีคูปองอะไรเต็มไปหมดเลยที่เขาซื้อไว้
อืม
อืม
แล้วเขาอยาก
อืม
อืมอืม
ให้เพื่อนใช่ไหมครับเขาไม่ต้องรู้ MetaMask เขาไม่ต้องรู้อะไรเดินไปที่ซูเปอร์ริชแล้วก็คุณบอลอะไรโอเคมาไปที่เคาน์เตอร์แล้วกดโอนมีค่าธรรมเนียมนิดหน่อยในการโอนอย่างเงี้ยครับ
ค่ะใช่ ใช่ค่ะอ๋อ
ค่ะ อ่าอ๋อเป็นแบบนี้
ครับ
อ่า
นี่เอง ทีนี้ถามว่าในส่วนของเขาเรียกว่าสิทธิประโยชน์ในบัตรใบนี้หน่อยค่ะพี่โอบอลอยากได้สมมติบอลอยากได้บอลจะเอาไปใช้ทำอะไรตรงไหนได้บ้างพื้นที่ที่เราใช้มันคือตรงไหนคะ
อืม อืมอืม อืม
เราเน้นที่พัทยาก่อนที่แรกๆนะเราจะแบบเป็น
อืม
center พัทยาแล้วก็ค่อยไปภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวก่อนเพราะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ว่าลูกค้ากลุ่มหลักเราจริงๆก็คือเป็นคนท่องเที่ยวนั่นแหละ
ค่ะ
อืม
มันค่อนข้างตรงกลุ่มเพราะคนมาแลกตังค์เพื่อท่องเที่ยวเนี่ยอันนี้ลูกค้าชัดเจนมาก
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าคนมาแลกตังค์ท่องเที่ยวก็คือคนก็ต้องการไปท่องเที่ยวอยู่แล้วถึงมาแลกเงินนะครับ
ใช่
อ่าค่ะ
ค่ะ
ก็จะเอาตัวเนี้ยแล้วเขาก็อยากไปที่ไหนในกรุงเทพก็มาไทยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มาพัทยาภูเก็ตอันเนี้ยชัวร์โดยเฉพาะพัทยาเนี่ยมันใกล้ใกล้กว่าแล้วก็เราก็รู้สึกว่า
อืม ใช่
คนไทยก็เที่ยวพัทยาเยอะก็เลยเอา
อืม
ค่ะ
พัทยาเน้นพัทยาก่อน ก็จะมีเครือ
ค่ะ
chain โรงแรมที่เข้ามาอยู่กับเราตอนนี้วันแถลงข่าวเนี่ยก็จะมี Habitat Hospitality นะครับ
อืม
ค่ะ
อ่า
แล้วก็มี
ค่ะ
One Yachting ที่เป็นเรือยอชต์แล้วก็ Grand Yacht ที่เป็นเรือยอชต์เหมือนกัน
โอ้ ค่ะ
เพราะว่ามาพัทยาก็ส่วนใหญ่ก็นอนโรงแรมเล่นเรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ลงเรือ
อืม
ก็แล้วพวกร้านอาหารก็มีนะครับก็ทยอย ก็ให้นึกภาพประมาณว่าเราอยากซื้อโรงแรม
ค่ะ
ไว้เป็นแพ็กเกจว่าเราชอบนะซื้อมันถูกก็ซื้อไว้
ค่ะ
แล้วไม่ได้ใช้สมมติจะกลับประเทศนักท่องเที่ยวจะกลับประเทศก็เดี๋ยวหาที่ขายให้ซึ่งมันก็ดีกว่าทิ้งอะนะครับหรือจริงๆแล้วต้องบอกว่าเปลี่ยนมือ
อ๋อ
ก็คือว่าเปลี่ยนจากโรงแรมที่รู้สึกว่าไม่ได้ใช้และ
อืม
เปลี่ยนมาเป็นเรือยอชต์ไหม
อ๋
ค่ะ
ก็คือใช้อรรถประโยชน์ของบล็อกเชนคือการ
อ
swap นั่นเอง
ค่ะ
อืม
ก็ไป swap เป็นเรือยอชต์ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืมเป็นแบบนี้นี่เองแล้วสามารถซื้อได้ที่ซุปเปอร์ริชสีส้มทุกสาขาถูกต้องไหมคะ
ใช่แต่ว่ายังไม่ได้ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
พอดีนี่ซูเปอร์ริช
อ่ะ
ก็ยังเซตระบบกันอยู่กว่าจะเสร็จก็ประมาณเดือนตุลา6 ตุลา
อ๋อเดือนตุลา
เรา plan ว่าเราจะเปิดขายครั้งแรกวันที่6ตุลา
อ๋อ
อืมค่ะ
ที่ศูนย์สิริกิติ์นะครับ
อ๋อที่งานที่พี่โอพูดถึงเมื่อ
ค่ะ
ใช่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 
กี้ใช่ไหม
อืม
แต่วันนี้ที่แถลงข่าวความร่วมมือเพราะว่าเราอยากจะเปิดตัวว่าโอเคตอนนี้
มี
มันมีแพลตฟอร์มแบบนี้นะใครอยากจะสน
ค่ะ
ค่ะ
ใจมาจอยกับเราเนี่ยมาเลยนะเดี๋ยวรวบรวม
ค่ะ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยไปเปิดวันที่6ตุลาขายกัน
อื
อื
ม
มค่ะนี่เราเป็นการจับมือกับ ผู้ประกอบการนี้อันนี้เป็นรายแรกในประเทศหรือเปล่าคะพี่โอ
ใช่ก็ถ้าเป็น Exchange ก็เป็นรายแรกแล้วก็รายเดียวอยู่แล้วครับ
อืม
เพราะว่าสีซูเปอร์ริชนี่ผมว่าหลายคนรู้จักอยู่แล้วเรื่องท่องเที่ยว
อืมค่ะ อ่าใช่ใช่
ค่ะ
ใน phase แรกเนี่ยเรารับคนต่างชาติ
ค่ะ
ช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาน่าจะมากันเยอะก็คือ
ค่ะ
อืม
มาถึงมาแลกตังค์มาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็พัทยาภูเก็ตไหมก็ซื้อ
อ่า
voucher ไปแค่นั้นเอง
ค่ะ
คือเราไม่ต้องพกเป็นเล่มๆแล้วเอาบัตรแข็งใบเดียวอันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับที่อังกฤษที่นิวซีแลนด์ไอซ์แลนด์ก็มีกันนานนะครับ
ค่ะ อ๋อ
อืมค่ะค่ะ
คือเราแค่ในไทยไม่มีเราก็เลยแค่ทำเหมือนกับเขาเลย
อืม
อืม
แค่ครับแต่ว่าของเรานี่คือพอดีเรามีหลายหลายอย่างในพัทยามีเรือมี รถมีโรงแรมมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยดูคึกคักกว่าของ ต่างประเทศอย่างนิวซีแลนด์ก็จะเป็นรถบ้านอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ของเราก็มีอย่างอื่นด้วยครับ
อืม
อืมค่ะทีนี้เราคาดหวังยังไงกับการร่วมมือหรือว่าผนึกกับซุปเปอร์ริชสีส้มครั้งนี้ค่ะ
ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องค่อนข้างอย่างที่เรียนให้ทราบมันตรงกลุ่มมาก
ค่ะค่ะ
ปกติเราผมทำธุรกิจนะชอบจะไปหาลูกค้าที่เขาอยากได้เรามากกว่าการที่เราจะไปขายของมันจะเหมือนยัดเยียดนะครับ
ค่ะ
คือต้องไป
<chuckles>
PR ว่าคืออะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยลูกค้ามาแลกตังค์ก็คือลูกค้าที่ต้องการจะ
ค่ะ
ท่องเที่ยวอยู่แล้วอะ
อืม
ค่ะ
คืออันนี้แค่ให้ดู benefit ชัดเจนว่าอันนี้มันถูกกว่ามันดีกว่า มันเปลี่ยนได้เป็นอย่างอื่นด้วยนะอะไรเงี้ยมันก็ดู
ค่ะ
make sense น่าจะเป็น mass adoption ของวงการ blockchain พอสมควรเพราะว่า
อืม
นี่มันจับต้องได้แล้วคนซื้อไม่จำเป็นต้องรู้อะไรเลย
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อืม
ไม่ต้องรู้ด้วยซ้ำว่ามันคือบล็อกเชนรู้แต่ว่ามันคือบัตรเนี่ย
อ่า
อืม
พอแล้ว แต่แค่ว่ารู้ว่ามันใช้อรรถประโยชน์ของการพิสูจน์ตัวตนได้ว่าคูปองใบนี้มันของแท้
อืม ค่ะ
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดเป็นรูปแบบเดิมมันทำไม่ได้ครับไม่รู้ว่าไอ้ point อันนี้ปลอมไหมไอ้คูปองอันนี้ไปถ่ายรูปเอกสารมาไหมอะไรแล้วสุดท้ายไปใช้ไม่ได้ซึ่งเมื่อก่อนมีอยู่เยอะนะครับ
อืมอืม ค่ะค่ะ
ค่ะ
ขายคูปองเถื่อนเนี่ยคือออกมาขายเสร็จปุ๊บมันเป็นคูปองปลอมใช้ไม่ได้
ค่ะ
อืม
แต่อันนี้มันเป็นของจริงก็คือมันตรวจสอบได้จากเรื่องบล็อกเชนนะครับ
ค่ะ
อืมแบบนี้นี่เองอ่ะทีนี้พูดถึงงานหรือว่าธุรกิจเดิมหน่อยค่ะเห็นว่าเราจะมีการจัดงานครึ่งปีหลังนี่มันจะกลับมาคึกคักมากน้อยขนาดไหนประเมินยังไงบ้างคะ
ผมมองในเชิงส่วนตัวว่าเราชอบงานกลางเมืองมากนะครับ
ค่ะ
อืม
หลายอย่างที่เราหยุดไป 2-3 ปีเนี่ยเช่นงานวิ่งแล้วกันเราหายไป2
ค่ะ
ปีเต็มๆนะกรณีงานใหญ่อย่าง
ค่ะ
10K ชิงแชมป์ประเทศไทยวิ่ง10โล
ค่ะ
กลางเมืองกรุงเทพเนี่ยจัดไม่ได้มา2ปีเนี่ยเราก็เพิ่งได้จัดวันที่11 กันยายนที่ถึงนี้นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีพวกงานคอนเสิร์ตพวกปลายปีที่ปีที่แล้วเนี่ยก็หลุดหมดนะครับเพราะจัดไม่ได้เนี่ยก็ได้กลับมาจัด
อือฮึ
Wonderfoot Big Mountain อะไรอย่างเงี้ยนะครับได้กลับมาจัด
ค่ะ
อันนี้คืองานเก่าทั้งหมดเลยแล้วก็
อืม
อืม
ศูนย์สิริกิติ์เนี่ยที่เล่าให้ฟังว่ามันเป็นค่อนข้างจะเป็นความหวังของทางกลุ่มบริษัทเพราะว่า เราทำรายได้ New High จากการจัดงาน
ค่ะ
Mobile Expo ที่ศูนย์สิริกิติ์มาตลอด30กว่าครั้งนะขึ้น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 เรื่อยๆแต่จนกระทั่งที่บอกว่ามาปิดศูนย์แล้วก็ย้ายไปไบเทคแล้วก็เจอโควิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่ามันมีโอกาสที่จะมีเครื่องมือในการหาเงินในส่วนอีเวนต์เพิ่มก็คือศูนย์สิริกิติ์นั่นแหละครับก็ใหญ่ขึ้นด้วยแล้วก็
อืม
ผมว่ามันน่าสนใจที่มันใหม่แล้วก็หาอะไรจัดได้เยอะขึ้นเยอะครับ
ค่ะอืม
อืม
ครับ
โอเคเราจะมีการจัดงานวันที่เท่าไหร่ยังไงนะคะพี่โอขออีกครั้ง
6-9 ตุลาครับศูนย์สิริกิติ์แล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ฟังนะครับ 6-9 ตุลา
ค่ะ
ก็จะมี Mobile Expo Crypto Expo แล้วก็งานในกลุ่มก็คือเป็น
อืม
Idol Expo
ค่ะ
อืม
งานรวม Idol ก็จัดปกติแล้วครับทั้ง3งานแต่ว่า ถูกปิดไปยกเว้น Crypto Expo เพิ่งจัดปีนี้ปีแรกแล้วก็ค่อนข้าง success ในที่ BITEC นะครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะโอเคทีนี้ภาพรวมของ MVP ในปีนี้หน่อยค่ะผลประกอบการเป็นไงบ้างจากครึ่งปีแรกที่ผ่านมาก็มีกำไรเริ่มกลับขึ้นมาแล้ว
ครับก็ต้องบอกว่าจริงก็โดนค่าเสื่อมกับหลังหักไปเล็กน้อยนะครับเพราะว่า
อืม
ค่ะ
Bitcoin มันก็เราทำ mining มา
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ทำมันก็ดูดีจนกระทั่งตอน
อ่า
ปิดคิวเนี่ยราคาเหรียญมันร่วง
อืม
แต่ค่าเสื่อมเท่าเดิมนะครับก็เลยทำให้รายได้เนี่ยกับกำไรลดลงไม่ตามเป้าเท่าไหร่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเทียบกัน Q ต่อ Q หรือรายได้ทั้งหมดเนี่ยเราเติบโตประมาณ 80% นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนกำไรเนี่ยเติบโตหลายร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะปีที่แล้วขาดทุนนะครับมันก็เลย
ค่ะ
ค่ะ
ดูถึงแม้กำไรนิดเดียวมันก็ดูเติบโตเยอะนะครับทั้งรายได้ทั้งกำไรเนี่ยเติบโตเยอะหมดเพราะถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยเราขาดทุน ครับ
อืม
อืมค่ะถาม
แต่ก็ยังได้กำไรบางๆอยู่ครับเพราะว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
มันโดนเรื่องค่าเสื่อมที่วิ่งปกติครับ
ค่ะค่ะ ค่ะถามในเรื่องของตัวราคาเหรียญหรือว่าการขุดเหรียญนะคะกังวลไหมคะพี่โอเพราะว่าขาหนึ่งเรามีธุรกิจนี้ด้วยแล้วตอนนี้ก็แบบว่าก่อนหน้านี้มันก็ดาวน์ลงไปบ้าง
ส่วนตัวไม่กังวลเลยในกรณีเรื่อง Bitcoin เพราะว่าอยู่ในวงการเหมืองส่วนตัวมาประมาณ
ค่ะ
6-7 ปีแล้วทำเองนะครับที่จะให้
ค่ะค่ะ
ค่ะ
บริษัททำมาก่อน แล้วก็เคยผ่านจุดย่ำแย่เนี่ยหรือก็
อืม
harvest ไปแล้วใน2รอบ
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติมากที่มีการทำกำไรในวงการเหรียญ
อืม
แล้ว
ค่ะ
อืมค่ะ
ก็กลับมาเพราะต้องบอกว่ามันเป็นอย่างที่เมื่อกี้ผมให้ดูอะเรื่องบล็อกเชนนะครับ
ค่ะ
หรือเรื่องอะไรก็ตามมันเป็นสิ่งที่มีอรรถประโยชน์ในตัวมันเองอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันจะถูกใช้เมื่อไหร่กันนั่นเอง
ค่ะ อ
อื
ื
ม
มค่ะ
คือ ในเรื่อง Bitcoin นี่ ผมไม่มี ข้อกังหากับมันเลยว่ามันจะลงไหม ส่วนตัว
ค่ะ
ค่ะ
มั่นใจมากว่ายังไงก็ขึ้นเพียงแต่ว่าจะเมื่อไหร่
อืม อืมค่ะ
ในนี้ส่วนตัวนะครับต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวว่ายังไงก็คิดว่าขึ้น
อืม ค่ะ
อ่าอ่า
ครับส่วนบล็อกเชนนี่ยังไงก็มาเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันมีอรรถประโยชน์ในตัวมันเองซึ่งโลกเดิมๆมันทำไม่ได้อะไรอย่างนี้
ค่ะ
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 ครับ
อืม
ครับ
อืม
ค่ะโอเคสุดท้ายค่ะอยากให้ทางผู้บริหารฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จัก MVP มากขึ้นค่ะ
มี ลองดูข้อมูลเรื่อง MVP Coin ดูนะครับแล้วก็จะรู้ว่าเราเนี่ยตั้งใจทำเรื่องท่องเที่ยว
ค่ะ
เรื่องบล็อกเชนเนี่ยมา1 ปีกว่าเต็มๆนะครับแล้วก็เราจริงจังกับเรื่องนี้ทั้งบล็อกเชนทั้งเรื่องท่องเที่ยวเรื่องเหรียญเนี่ยมาโดยตลอดจนกระทั่ง มีในช่วงที่ไม่มีงานจนกระทั่งกลับมามีงานเรื่องmass participation พวกอีเวนต์กลับมาเนี่ยเราก็มีเรื่องเก่าซึ่งอันนี้ search ไม่ยากนะครับเราดู MVP ก็จะเจอแต่
อืม
MVP Coin 2เรื่องเนี่ยมารวมกันก็จะเห็นภาพว่า MVP เนี่ยจะโตไปทางที่ว่าการใช้เทคโนโลยีเรื่องบล็อกเชนบวกกับการท่องเที่ยวบวกกับการจัดงานเนี่ย ต้องลองคิดกันดูว่ามันจะกลับมาไหมในเรื่องถ้าเราเชื่อว่าการท่องเที่ยวมันจะกลับมาแล้วกัน
ค่ะ
เทคโนโลยีมันจะมาเนี่ยอันเนี้ยก็
ค่ะ
MVP ก็ลองฝากให้นักลงทุนลองศึกษาดูครับเพราะเราจริงจังเรื่องเทคโนโลยีท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องการจัดงานครับ
ค่ะ
อืมค่ะวันนี้นะคะขอบพระคุณทางผู้บริหารมากๆที่ร่วมพูดคุยกับบอลแล้วก็พี่มนต์ในรายการวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
อ่า อืม ขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับยินดีครับสวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ